สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนเด้อ พอๆกันมันนี่ก็พอๆกันอยู่ที่นาคือเก้าพี่น้องเอ้ย แดดลมแดดลมดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเย็นสบาย พ่อบ้านเพิ่นไปเอ็ดงานเนาะได้ป่ามา <laughs> เอาปลานิ่นมา ตัวไม่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามาต้ม เดี๋ยวค่อยสิเอ็ดกินสู้พ่อบ้านเพิ่นกินนะต้มห่มขี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เคยกินอยู่บ่ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ ปลาร้าสับเล็กน้อย ใส่น้ำปลา น้ำปลาพี่น้อง แล้วก็ผงนัว ผงนัวเล็กน้อย ใส่ตะไคร้ ขาดไม่ได้คือใบม่อนพี่น้องเอ้ย ต้มห่มขี้ปลานิลใส่มดแดงพี่น้องเอ้ย โอ้ยมดแดงก็มีไข่พร้อมได้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆได้นี่ สุดยอดเลย โอ้ย ส้มๆขมๆโอ้ยคักหลาย ซิมเบิ่งสิจางๆเอาเกลือกับพริกใส่พร้อมพี่น้องเอ้ย โอ้ยสุดยอดเลย น้ำเดือดดีแล้วบัดนี้พี่น้องเออ เออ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  เอาปลาลงเลยพี่น้องเอ้ย อืม ต้มหอมขี้ไปนิน <laughs> โตมันไม่ใหญ่ก็เลยต้มเบิดเลย แซ่บๆเลยพี่น้องบัดนี้ ต้องเซาะเกล็ด เกล็ดมันก็กินได้พร้อมพี่น้องเอ้ย เคยกินเคยกินแบบนี้ โอ้ยลมก็แห้งแห้ง ลมพัดวู้อยู่ ความส้มยังมีพอพี่น้องเอ้ยใส่มาคือๆลงไปอีก ว้าวยอด ตำแจ่วพริกดิบบัดนี้ โอ้ยฟดบอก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 ฟดคักพี่น้องเอ้ยสุกแล้วบัดนี้ขออนุญาตปรุงก่อนเด้อ ก็หม้อก็ ใส่หอมพี่น้องเอ้ยโอ้ยกลิ่นหอมคักขนาดหอมมันห่อนเลย มาบัดนี้พี่น้องมากินต้มปลานิ่นหอมขี้น้ำกัน ใส่ไข่มดแดง ใส่แม่มันพร้อมพี่น้องเอ้ย ปลาโต๊ะคักขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ ขออนุญาตลุยต่อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ขออนุญาตบัดคำหลายๆ
ครับครับ
อืม
ส้ม อื้อหือ
สุดยอด สุดยอดฮ้อนพี่น้องเอ้ยนึกว่ามันเย็นมันยังฮ้อนอยู่ <laughs> ลูกปะ
อืม หลวปลานะอืม อืมขี้ขม ครับครับ
ต้มปลานิลหมขี้
เป็นธรรมชาติ
แบบธรรมชาติไม่ได้ ป่าไม่ได้เลี้ยงดอก ป่าธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชม ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เนาะ ถ้าตอบช้ากะขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องสัญญาณไม่ค่อยดี คลิปหน้าจะพอกันไหมเด้อพี่น้องขออนุญาต ลุยต่อก่อนบัดนี้ สวัสดีจ้า